ทำอะไรคะทำอะไร
เก็บเห็ดค่ะ
ตื่นเต้นไหม
มาก ๆ เลยค่ะ
ตรงนู้นฉันตื่นเต้นหัวใจฉันตุบตุบตุบ เดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเหยียบตรงตีน
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อนค่อยกรี๊ดนะ
ตรงตีนจะเหยียบแล้ว ตรงตีนจะเหยียบแล้วเธอตรงตีนเธอ นี่เธอดู ตรง
สวยงาม
ฉันน่ะถ้าถ่ายด้วยเก็บด้วยมันมองไม่เห็นเห็ดไง
สวยงามมากเลยเพื่อน
เก็บเก็บเก็บ เก็บไปรอให้พวกนั้น กูเสียวยายลองกรีดแหกปากดังอะดิ แบบกรีดกรีดกรีดในป่ากรีดกรีดในเนี่ย
บอกว่ามึงจะกรี๊ดดังบอก
เอออย่ากรีดดังเดี๋ยวเขาได้ยิน ถอนก่อนแล้วก็ตัด
เดี๋ยวฉัน ตัดเองอย่าไปถอนใส่ของฉัน ฉันจะทำความสะอาดพร้อม
โชคเป็นของเราอุ้ยมีดเสียวมีดไป
โอ้โห มีดมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่
ไม่อะมันจะทิ่มอะ มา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  มาเร็วเร็ว
เดี๋ยวสิมันยังไม่หมดเพื่อนมันฝังอยู่
เดียว เออก็ค่อยๆหาไป ฉันจะเดินล่วงหน้ามาก่อน ฉันจะมากรีดของฉันก่อน ตรงนู้นอีก
พวกมึงเมื่อไหร่จะเสร็จมากรีดบอกงี้
ตรงนู้นอีก นู่น นี่ ดูเห็ดดูเห็ด ดูเห็ดนะคะดูเห็ด ดูเห็ดนะคะเพื่อนๆ
อย่าเสียงดัง
ดูเห็ดดูเห็ดนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูเห็ดนะคะ
บอกว่าอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ฉันอยากจะกรีดให้โลกแตกแต่ฉันไม่กล้า เพราะตรงนี้มันมีบ้านคน เขียว
ทางโน้นเดินขึ้นไปอย่าง
จะมาตรงนี้ก่อน เธอมองเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นยัง นี่แล้วก็ดูเห็นไหมแล้วก็ดูตรงนี้
อู้เยอะมากเลย
นี่ดู เห็นไหม
เยอะมากเลยนะเพื่อน
ดูก่อนนะจ๊ะ
ให้สองคนนั้นมากรีดก่อน
ไอ้ลองเดี๋ยวเหยียบนะตรงนั้น
ตรงตะกร้าตรงตะกร้า
ลองมองนี่
ห้ามเสียงดังนะ
เห็นไหม
กรีดในใจนะ
นี่ เห็นปะ เห็นไหมยาวไปนู่นเลย ตรงนู้นอีกนั่นนะ ไปเก็บตรงนู้นก่อนเดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นเดี๋ยวค่อยวกมาเดี๋ยวไอ้หนิงมันมาเหยียบ ไอ้ห่าเรามึงจะข้ามไปทำไม เยอะมากไอ้หนิงมาดู
นี่
เห็นไหมนี่
ให้หนึ่งกรีดไม่ออก
ใช่ อย่ากรีดเสียงดังนี่ ระวังเหยียบนะ
อุ้ยดีใจ
เฮ้ยอย่างเยอะ
เคยเห็นเลย
อย่างเยอะมากเลยเนาะ
พี่ก็เพิ่งเคยเห็น
ถ่ายไว้ดิ ดูเห็ดนะคะขนาดนั่งมุมนี้ยังแบบว่าเยอะมากกูอยากจะเป็นลมก่อนเก็บ
เป็นขี้เกียจหาออก
เอ้ยอยากจะเป็นลมทุกคน เพื่อนๆอยากจะเป็นลม สี่คน
ขี้เกียจหามออกเพื่อน
สี่สาว
ใช่สาวจริงเหรอ
มีมดด้วยมีมดเฝ้าโอเคนะคะเดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนเดี๋ยวไม่ทันเขาบ๊ายบาย
เข้า